สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ JACKLEKK อีกแล้วนะครับ คลิปที่แล้วดูกันไปแล้วเรียบร้อยนะฮะกับ นักเตะกองกลางของลิเวอร์พูลที่ทำประตูได้ในฤดูกาลที่ผ่านมา เมื่อมีกองกลางทำประตูแล้วก็ต้องมีกองหลังทำประตูด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เดี๋ยวพาไปดูฤดูกาลที่ผ่านมาครับว่านักเตะกองหลังของลิเวอร์พูลมีนักเตะคนไหนทำประตูให้กับทีมได้บ้างนะครับ ใครดูคลิปนี้นะฮะเหมือนเดิมฝากไว้ย้ำทุกวันเลยนะฮะดูแล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ JACKLEKK ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยฮะกับกองหลังของลิเวอร์พูลที่ทำประตูได้ในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ
สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ แกมโบ
ซาร่าดึงโยนหลอกแล้วมันจงมาทางเสาสองโอ้โหมาตีฟครับ 3-0 เลยครับโอ้โห จากเตะมุม
เล่นสั้นครับ แล้ว ตัวบีบมีคนเดียวนะครับทำให้ซาร่าโยกหลอกได้ครับ โอ้โหแล้ววางไปนี่ พอเหมาะพอเจาะมากนะเป็นจุดพื้นที่ที่ผู้สามตูก็ไม่กล้าออกมานะครับปาตริซิโอ
ครับ
เลยโดนโฉบเลยครับ
แต่บอลก็โด่งพอเยอะข้ามยังสูงใหญ่อย่างโบลี่ด้วยนะครับ
ใช่ครับ เดนดองเกอร์อยู่ข้างหลังเนี่ยไม่กล้าโถมเข้าหาปากประตูตัวเองครับ
เหลือกมาเสาเราโอ้โหจอจอของฟานไดโอ้โหเข้าทั้งหมดทั้งบอลเลยครับลูกนี้
โอ้โห
โอ้โห
ขึ้นคนเดียวครับเน่งๆครับโอ้เดี๋ยวต้องดูว่าประกบพลาดอีท่าไหนฟานไดที่น่าจะเป็นเป้าหมายในการประกบอันดับหนึ่งกลายเป็นว่า โดนสกรีนไว้ครับโรบินค็อก ที่ตามจับฟานไดนี่ครับโดนมาเน่ที่วิ่งมาพร้อมตัวประกบเนี่ยเข้าไป ตัดหน้านะครับทำให้ฟานไดหนีมาได้นะครับ แล้วโขกไปลูกนี้เมเลเย่รับได้ก็จริงครับแต่ถอย
เติมใหม่แล้วครับ ของลิเวอร์พูลมาเน่พลิกหนีทาง วางโดนที่แล้วปั่นครึ่งนิดกระชอกมาเข้าทางของอเล็กซานโน 2-0 เลยครับโอ้โหโอ้ลิเวอร์พูลทิ้งห่างออกไป
โอ้โหหลังจากกลับมาเล่นกันได้แค่นาทีกว่าครับเอาจนได้ครับลิเวอร์พูลเล่นเปลี่ยนเป็น back four ครับ
ครับ
แล้วออกบอลพลาดเองตั้งแต่แรกด้วยนะครับจากแนวรับครับแล้วโดนลิเวอร์พูล ฉกในแดนครับ มาเน่พลิกสวยเลยครับจังหวะแรกครับ ได้ปั่นแล้วบีบให้โยริสต้องปัดแล้วอเล็กซานเดอร์โนเติมมาเจอบอลพอดีครับ นี่ พยายามปัดแบบ under บอลขึ้นมาครับ แต่กลายเป็นอเล็กซานเดอร์โนมาแบบไม่ต้องจับเลย
อเล็กซานเดอร์อาร์โนตัวไกลโรเบิร์ตสันลูกนี้อาครับแล้วก็2-1แซงจนได้โอ้โห
โอ้โหแล้วก็ฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลนี่โชว์ฟอร์มอีกแล้วนะครับ จังหวะพยายามหม่งสกัดของเบเยรินบางๆแต่บอลไม่ได้เปลี่ยนทางเท่าไหร่นะครับ โอ้สอดมาพักอกลูกนี้แล้วก็อยู่ในระยะที่ ยังตามไปเล่นได้เร็วกว่าแบรนด์เลโน่ที่จะออกมารับนะครับ บอลรูดช่วงหน้าอกไปนะครับ แล้วก็สะกิดปลายเท้าดีด
ขอขอบคุณ
New Suzuki Swift.
Suzuki Way of Life.
ขอขอบคุณแกมโบแบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทยแต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบโดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์แกมโบแค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.gambo.co.th.